ผู้หญิงคนนี้เธอผลักท่อนไม้ไปในน้ำแล้วกระโดดลงไป เพราะนี่คือหนทางเดียวที่เหลืออยู่ในการเอาชีวิตรอดของเธอ เธอว่ายไปกลางแม่น้ำจากนั้นเธอก็หายใจเข้าลึกๆแล้วดำน้ำลงไป เธอดำลงไปหยิบกระเป๋าที่จมอยู่ในเครื่องบินใต้น้ำ ก่อนหน้านี้เครื่องบินลำนี้ประสบอุบัติเหตุตกลงกลางน้ำเธอและสามีเป็นผู้โดยสารบนเครื่องลำนั้น ทันทีที่เธอโผล่ขึ้นจากใต้น้ำเธอกลับต้องตกใจเมื่อเห็นหมีตัวใหญ่เดินมาที่ชายฝั่ง เพราะสามีของเธอนอนหมดสติอยู่ตรงชายฝั่งนั้น เมื่อเห็นหมีกำลังดมกลิ่นเธอตกใจกลัวมากและเริ่มส่งเสียงดังพร้อมทั้งตีผิวน้ำเพื่อหวังให้มันหนีไป เสียงตะโกนของเธอไม่มีผลใดๆ เจ้าหมีมันแค่ดมกลิ่นของชายคนนั้น จนพอใจก่อนจะเดินหายเข้าไปในป่า เธอจึงรีบว่ายน้ำขึ้นบนฝั่งและเปิดกระเป๋าออกดู ภายในกระเป๋าเต็มไปด้วยเงินสดจำนวนมาก และในเวลาเดียวกันเธอก็รู้ว่าสามีของเธอเสียชีวิตแล้ว ซึ่งอาจเป็นเหตุผลเดียวที่เจ้าหมีไม่ได้ทำร้ายเขา ความเฉลียวฉลาดของเธอช่วยให้สามารถเอาตัวรอดเพียงลำพังในป่าแห่งนี้ได้ เพราะเธอรู้จักแบ่งอาหารให้พอใช้ในแต่ละวัน เธอจึงเริ่มออกเดินทางไปตามแนวภูเขาอย่างมั่นใจ พร้อมกับค้นหาเส้นทางที่จะพาเธอออกจากที่นี่ วันหนึ่งขณะที่เธอกำลังเดินอยู่ในป่าเธอได้ยินเสียงเครื่องบินกำลังบินอยู่ข้างบน เธอรีบวิ่งไปสุดแรงโดยหวังว่าเครื่องบินลำนั้นจะมองเห็นเธอ ทันใดนั้นเองเธอก็ตกลงไปในหลุมลึก ซึ่งเป็นเรื่องยากมากที่เธอจะปีนออกมาได้คนเดียว แต่หลังจากเธอพยายามอย่างมาก เธอก็สามารถออกมาจากภูเขาได้และคิดว่าตัวเองปลอดภัยแล้ว แต่ในวินาทีนั้นเองหินก้อนหนึ่งก็ลื่นไถลทำให้เธอพลัดตกอีกครั้ง และขาของเธอก็ได้รับบาดเจ็บทำให้เธอต้องใช้ไม้ค้ำแทนขาอีกข้างเพื่อเดินต่อ ดังนั้นเธอจึงเลือกวิธีเดินทางโดยอาศัยน้ำแทน แต่หลังจากไปได้ไม่นาน เธอก็หมดแรงและลอยอยู่เหนือผิวน้ำ แต่โชคยังเข้าข้างเมื่อมีพลเมืองดีผ่านมาเห็น จึงดึงเธอขึ้นมาจากน้ำและช่วยชีวิตเธอไว้ได้ทันเวลา